สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมนะครับ Fairy Moral นะครับ หรือว่าปื้มเองยูฮูวันนี้นะฮะก็กลับมากับรายการที่เพิ่งทำไปนะฮะหนึ่ง อี พี เท่านั้น อันนี้เป็น อี พี สองนะฮะ รายการก็คือความเชื่อที่ผมไม่เชื่อนั่นเองอ่า อี พี สองนะครับ อี พี นี้นะครับจะเป็น อี พี ที่สั้นนะครับผมบอกเลยว่าสั้นมาก สั้นๆได้ใจความบอกเลยอ่ะอ่ะขอทวนรายการอีกรอบนะ รายการที่เป็นรายการที่จะเอาเอ่อหัวข้ออะไรสักอย่างที่เขาชอบพูดกัน อย่างเช่นเทปที่แล้วผมพูดไปว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นอ่ะหัวข้อเนี้ยผมไม่เคยเชื่อเลยว่ามันเป็นอย่างนั้นผมแต่ว่าคนเขาพูดกันล้นหลามเลยเออผมก็จะเอามาพูดในมุมของผมว่าทำไมผมถึงแบบว่าไม่ไม่เชื่อคำคมหรือประโยคอันนี้อ่าเอ่อหัวข้อวันนี้นะครับก็จะเป็นหัวข้อ น่าจะเห็นชื่อคลิปกันแล้วหัวข้อคือเงินไม่สามารถซื้อความสุขได้เงินไม่ใช่ทุกอย่างเงินให้เราไม่ได้ทุกอย่างน่าจะเคยได้ยินกันเนาะเออแบบเงินซื้อความสุขไม่ได้หรอกมีเงินมากเท่าไหร่ความสุขสำคัญที่สุดเออมีแบบไม่เจ็บไม่ป่วยยังไงแบบอะไรเงี้ยสำคัญที่สุดนะครับผมอ่าน่าจะเคยได้ยินกันใช่ปะอะไรเงี้ยเงินไม่ใช่ทุกอย่างอะไรประมาณนี้นะครับก็โอเคขออนุญาตตัดแบบรายการนะครับมึงโอนมาให้กูสิบล้านไอสัตว์พวกคนรวยทั้งหลายอะไอ้เหี้ยมึงโอนมาให้กูสิบล้านพวกคนรวยทั้งหลายอะไอ้ <laughs> นี่ครับสั้นๆได้ใจความแค่นี้เลยแล้วกูจะทำให้พวกมึงดูว่าความสุขเนี่ยของกูสามารถทำอะไรได้บ้างเงินสิบล้านจากพวกมึงจากคนรวยๆหลายๆคนนะครับไม่ไม่ไม่เอ่ยว่าใครนะครับก็ขอขยายความนิดหนึ่งแล้วกันสมมุตินะครับสมมุติสมมุติว่าอ่ามีโครงการแจกหนึ่งล้านบาทให้กับทุกคนผมเชื่อเลยว่าเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยสามารถเปลี่ยนชีวิตใครได้หลายอย่างเลยสมมุติจากคนจนสมมุติว่าเขามีหัวคิดที่ดีแต่ไม่มีงบจะเงินหนึ่งล้านบาทของเขาอาจจะต่อยอดไปเป็นสิบล้านหรือบางคนเงินหนึ่งล้านบาทอาจจะต่อยอดให้เขามีชีวิตที่ยืนยาวมากขึ้นเช่นสมมุติเอาไปลงทุนและอาจจะมีเงินเดือนมาประมาณ สองหมื่น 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 สามหมื่น ไปเรื่อยๆตลอดชีวิตหรือหรือก็อาจจะมีผลเสียก็ได้เอาเงินหนึ่งล้านบาทไปทำสิ่งที่ไม่ดีอะไรอย่างงี้แต่ผมเชื่อเลยว่าถ้าสมมุติว่าเอาเงินหนึ่งล้านบาทให้กับทุกคนบอกเลยว่ามันต้องแบบเกิดอะไรขึ้นหลายอย่างแน่ในแบบชีวิตคนจนอ่ะผมเชื่ออย่างนี้เลยผมก็เลยบอกว่าพวกมึงอ่ะโอนมาให้กูสิบล้านเดี๋ยวกูจะซื้อความสุขให้ดูไอ้เออ อี พี เนี้ยแค่นี้เลยเนี่ยก็ใครที่บอกว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้มึงโอนมาโอนมาให้กูสิบล้านไอ้พวกคนรวยนะครับเลขบัญชีเดี๋ยวกูให้เลยใต้ description โอนมาสิบล้านใครโอนมาก็ขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือแล้วก็ฝากแล้วก็ถ้าสมมติโอนมาให้สิบล้านแล้วเดี๋ยวให้ให้ให้ Facebook ส่วนตัวไว้เลยเออแอดไปเลยว่าเนี่ยเงินสิบล้านที่ที่คุณให้ผมเนี่ยผมจะเอาไปทำอะไรความสุขเออเดี๋ยวกูทำให้ดูสิบล้านเดี๋ยวกูซื้อความสุขให้ดูนี่มาแบบเดือดๆจบแค่นี้ไป